เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบเช้าประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า มกราคม หลังจากที่พักไปแค่ สอง วันเศษๆจากเกมกับอาร์เซนอลนะครับในคืนนี้ครับกองทัพปีศาจแดงของเราก็ต้องลงสนามอีกแล้วแถมเป็นศึกใหญ่อีกด้วยนะครับเป็นเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดแรกโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะต้องยกพลบุกไปเยือนซิตี้กราวด์ของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ซึ่งในรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ผ่านมานะครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ก็เอาชนะวูฟแฮมตันมาได้ด้วยการดวลจุดโทษ สี่ต่อสาม ส่วนทางด้านแมนยูไนเต็ดนะครับก็เอาชนะชาลตันทีมจากลีกวันไปแบบสบายเท้าครับ สาม ประตูต่อศูนย์โดยเกมนัดนี้ของทัพปีศาจแดงนะครับแฟนบอลชาวไทยอย่างเราก็ต้องนอนดึกกันอีกแล้วเพราะว่าเกมคู่นี้นะครับจะลงแข่งกันเวลาตีสามตรงและยังไม่เท่านี้นะครับเพราะว่าโปรแกรมอีกสองนัดต่อไปของทางแมนยูไนเต็ดนะก็จะลงแข่งเวลาตีสามตรงเช่นกันโดยเกมนัดต่อไปนะครับเป็นศึก เอฟ เอ คัพกับเรดดิ้งแข่งคืนวันเสาร์ถัดจากนั้นในคืนวันพุธนะครับก็จะเป็นเกมคาราบาวครับรอบรองชนะเลิศนัดที่สองกับการเปิดบ้านเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์บ้างครับ เรามาต่อกันที่ความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนลงสนามในค่ำคืนนี้กันนะครับเริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์กันก่อนสำหรับทัพเจ้าป่านะครับเรียกได้ว่าตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่มาในฟอร์มใช้ได้เลยนะครับลงสนามไปหกเกมชนะสามเสมอสองและก็แพ้หนึ่งซึ่งหนึ่งในนัดที่เสมอนะครับเป็นการเปิดบ้านเสมอกับเชลซีในศึกพรีเมียร์ลีกไปหนึ่งต่อหนึ่งส่วนเกมที่แพ้นะครับก็เรียกได้ว่าพลิกล็อกไม่น้อยโดยการบุกไปพ่ายแบล็กพูลทีมจากลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพถึงสี่ต่อหนึ่งในศึก เอฟ เอ คัพรอบสามสองทีมสุดท้ายแต่ทางนี้ทีมเจ้าบ้าน Forest นะครับก็ยังมีอีกหนึ่งสถิติที่ยอดเยี่ยมมากก็คือพวกเขานะไม่แพ้เกมในบ้านมาแล้วแปดเกมทุกรายการติดต่อกันซึ่งเกมสุดท้ายที่ Forest แพ้ในบ้านนะครับก็ต้องย้อนไปยังเดือนกันยายนของปีก่อนในแมตช์ที่เปิดบ้านพ่ายกับฟูลแลมไปสามต่อสองในศึกพรีเมียร์ลีกครับสำหรับความพร้อมเรื่องนักเตะนะครับแมตช์นี้เจ้าบ้าน Forest ก็ถือว่าขาดนักเตะตัวหลักหลายคนไม่น้อยคนแรกเลยนะครับก็คือดินเฮนเดอร์สันที่เจ็บไปก่อนหน้านี้และก็มีข่าวว่าต้องพักประมาณ สองถึงสาม เดือนแต่สำหรับในรายของเฮนเดอร์สันนะครับถึงไม่เจ็บก็ไม่สามารถลงสนามได้อยู่ดีเนื่องจากว่าทัพเจ้าป่าน่ะยืมมาจากแมนยูไนเต็ดนั่นเองครับส่วนรายที่เหลือนะครับก็จะมีชูเลียนบิยองกอนตาอิโวอาโวนิยีเชคคูคูยาเต้และก็โอมาริชาที่เจ็บไปก่อนหน้าทั้งหมดเลยครับสำหรับในรายของไรอันเยสที่เจ็บในเกมที่ผ่านมากับบอร์นมัธนะครับคงต้องลุ้นว่าเกมนี้จะผ่านความฟิตลงสนามช่วยทีมได้หรือไม่ครับ มาที่ฝั่งความพร้อมของทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับสำหรับทัพปีศาจแดงนะครับเกมล่าสุดก็เพิ่งบุกพ่ายอาร์เซนอลมาสามต่อสองและก็ได้พักหายใจเพียงแค่สองวันเศษๆครับคืนนี้ก็ต้องกลับมาลงสนามอีกแล้วซึ่งก็ต้องรอดูนะครับว่าเอริค เทนฮากจะมีการ rotation นักเตะแบบไหนกันบ้างแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นครับในเกมกับ Forest ในค่ำคืนนี้ก็เชื่อว่าเอริค เทนฮากก็คงจะเน้นหน้าดูนะครับเพราะนอกจากจะเป็นการตุนผลลัพธ์ในเกมแรกแล้วหากชนะในเกมคืนนี้นะครับก็จะเป็นการหยุดสถิติสองเกมหลังสุดที่ไม่ชนะใครมาด้วยและก็จะเป็นการเพิ่มของกำลังใจให้กับนักเตะไปในตัว สำหรับความพร้อมเรื่องนักเตะนะครับแมตช์นี้เอริค เทนฮากยืนยันแล้วว่าสามนักเตะอย่างเจดอนซันโช ดิโอโกดาโล และก็อองโตนี่มาซิยานไม่พร้อมลงสนามในเกมแมตช์นี้ ซึ่งในรายของซันโชนะครับถึงแม้ว่าจะซ้อมกับทีมมาระยะหนึ่งแล้ว แต่ถ้าว่าเจ้าตัวเนี่ยยังมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตอยู่ครับ ส่วนในรายของอาเซลตอนเซเบ้นะครับตอนนี้หายจากอาการบาดเจ็บแล้ว แต่ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเรียกความฟิตเช่นกันครับ เรามาต่อกันที่คาดการณ์ผู้เล่นตัวจริงจากทางเว็บไซต์ SofaScore กันนะครับ เริ่มที่ฝั่งเจ้าบ้านนอตติงแฮมฟอเรสต์กันก่อนทางทัพเจ้าป่านะครับวันนี้มาในแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง ในทวารเป็นเวนเฮเนซี่สีกองหลังนะครับมีเรนันโลดี้วิลลี่โบลี่โจวารอลและก็แซดออริเยสามแดนกลางนะครับมีโอเรียลมองกาล่าเรโมฟรอยเลอร์และก็ดานิโลครับทางด้านสามตัวรุกนะครับมีกุสตาโวสกาปามอร์แกนกิฟส์ไวท์และก็เบรนแดนจอห์นสันครับมาที่ฝั่งคาดการณ์ของทัพปีศาจแดงกันบ้างนะครับกับแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในทวารเป็นดาบิดเดเคอาร์สีกองหลังนะครับมีอารอนวานบิซากาแฮร์รี่แม็กไกวร์ลิซันโดรมาติเนสและก็เตเรลมาลาเซียสองมิดฟิลด์ตัวกลางนะครับคาเซมิโร่กับเฟลดสามตัวรุกมีอันโตนี่บรูโน่ฟ r นันเดสและก็อเลฮันโดกานาโชส่วนศูนย์หน้าตัวเป้านะครับยังคงเป็นวาลเวกฮอสในส่วนสกอร์ที่คาดการณ์นะครับของทางเว็บไซต์ WhoScored เกมนี้นอตติงแฮมฟอเรสต์จะเปิดบ้านเสมอกับแมนยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เรามาที่ข่าวทั่วไปของทัพปีศาจแดงนะครับกับข่าวแรกวันนี้รายงานจากทาง The Atlantic สื่อชั้นนำของอังกฤษนะครับโดยจากรายงานเผยว่าทาง คิว เอส ไอ หรือว่า Qatar Sport Investment กองทุนความมั่นคงแห่งชาติของกาตาร์นะครับที่เป็นเจ้าของเดียวกันกับสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงทีมดังจากฝรั่งเศสและก็มีนาเซอร์อันเคไลฟี่เป็นประธานกลุ่มอยู่มีความสนใจจริงที่จะเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างไรก็ตามนะครับหากว่ากลุ่มทุนจาก Qatar Sport Investment ต้องการจะเทคโอเวอร์ทัพปีศาจแดงทางกลุ่มทุน คิว เอส ไอ นะครับก็จำเป็นจะต้องขายสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงก่อนจึงจะสามารถซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราได้ครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของทางรีโลโวสื่อดังของโปรตุเกสโดยจากรายงานนะครับเผยว่าตอนนี้มีอย่างน้อยอยู่สามสโมสรได้แก่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสเปอร์และก็เชลซีต่างต้องการคว้าตัวดาวิดรายาในวันวัยยี่สิบเจ็ดปีของเบรนท์ฟอร์ดเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบสาม ครับซึ่งหากว่าทั้งสามสโมสรยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมจริงนะครับก็เชื่อว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะปล่อยตัวอย่างแน่นอนครับมากันที่รายงานต่อไปจากไซมอนสโตนนักข่าวชื่อดังของ บี บี ซี นะครับโดยจากรายงานเผยว่าทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีแนวโน้มสูงมากจะปล่อยตัวทางชาลีซาเวตกองกลางดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปีนะครับให้กับทางสโมสรฟอเรสต์กรีนทีมดังจากลีกวันอังกฤษไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวจนจบซีซั่นนี้เป็นอย่างน้อยครับ มากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของ Talksport กับเรื่องของอารอนวานบิซาก้ากันบ้างโดยจากรายงานนะครับเผยว่าคริสตัลพาเลซสนใจดึงตัวอารอนวานบิซาก้ากลับไปยังสโมสรในช่วงตลาดมกราคมนี้แต่ว่าพวกเขานะครับก็ไม่เต็มใจจะจ่ายราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ตามที่ทัพปีศาจแดงนะได้ตั้งไว้ และที่สำคัญนะครับกับฟอร์มสุดแสนน่าประทับใจของวานบิซาก้าณเวลานี้ก็ทำให้เอริค เทนฮากนะไม่อยากจะปล่อยตัวเขาในช่วงตลาดมกราคมนี้แล้วครับแต่ถ้าว่าในช่วงซัมเมอร์หน้าก็ต้องมาดูกันอีกทีว่าจะเอายังไงครับกับดีลนี้ เรามาต่อกันที่บทสัมภาษณ์ของเอริค เทนฮากนะครับที่ออกมาเตือนบรรดานักเตะกองทัพปีศาจแดงว่าต้องโฟกัสเกมเจอกับนอตแฮมฟอเรสต์ให้ดีเลยครับและอย่าคิดถึงการคว้าแชมป์จนมากเกินไปโดยเอริค เทนฮากนะครับได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ว่าในเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ได้แชมป์อะไรมาเป็นเวลายาวนานมากแล้วซึ่งสโมสรของเราเองก็ตระหนักถึงข้อเท็จจริงตรงนี้ได้เป็นอย่างดีแน่นอนว่าพวกเราจะต้องทำทุกอย่างเพื่อคว้าแชมป์รายการนี้มาครองให้ได้มันเป็นเรื่องของการคว้าแชมป์นะซึ่งเราเองก็มีโอกาสที่ดีแต่เราเองก็ต้องดูกันเกมต่อเกมนั่นแหละตอนนี้เรามีคิวลงแข่งกับนอตแฮมฟอเรสต์สองเกมก็คือเกมเหย้าแล้วก็เกมเยือนซึ่งเรานะก็ต้องโฟกัสที่เกมแรกกันก่อนอย่าคิดไปล่วงหน้าเพราะมันจะทำให้คุณนะเสียสมาธิแต่มันก็แน่นอนว่าเป้าหมายของเราในเกมคืนนี้ก็คือการคว้าชัยชนะให้ได้เท่านั้นมันก็นานมากแล้วนะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้มาเล่นที่นี่ที่สนามซิตี้กราวด์ของฟอเรสต์ผมคิดว่าเราชอบนะการได้เห็นแฟนบอลที่น่าทึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วที่จะได้ลงเล่นมันจะเป็นบรรยากาศที่ยอดเยี่ยมและผมคิดว่ามันจะเป็นแรงจูงใจและก็แรงกระตุ้นชั้นดีเลยล่ะให้กับนักเตะของเราและเราเองก็พร้อมแล้วล่ะสำหรับเกมในค่ำคืนนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผมและอย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม